โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงห้องพักนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับ เราจะเริ่มซ้อมกันตั้งแต่ประมาณตี 4ถึงตี 4:30นะครับ ระยะเป้าหมายของเราคือ 30 กิโลเมตรนะฮะพรุ่งนี้ โอเค เจอกันพรุ่งนี้ see you
น้ำจุ่มนอง
ตอนนี้เวลา 4:17 น.ซึ่งใกล้เวลาที่จะนัด ในการซ้อมนะครับ ก็ใกล้เวลาละ เดินทางเวลาประมาณ 2 นาทีก็ถึง โอเค เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่สนามซ้อมนะครับ โอเค ถึงแล้วนะครับ ก็จะวอร์มกัน ไม่วอร์มหรอกวิ่งเลย ไป เร็ว
ตื่นตั้งแต่ตี 3ตื่นตื่นตื่นพอดีปิดเสียงโทรศัพท์ ตื่นตื่นตื่นว่าซั่น เตรียมของเตรียมนั่นเตรียมนี่แกรู้ไหมว่าฝนมันตกแรงไม่เอาน้ำตัวเองมาไว้เหรอ ขวดน้ำอีกขวดหนึ่งอะ
ขอขอบคุณบริษัท สิงห์คอร์ปอเรชั่น ที่ไม่ได้สนับสนุนพวกเรา จากพื้นก็ไม่ค่อยเปียกนะเนี่ย
อือหือดูสิ น้ำร่องน้ำ
ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ 24 โล 6.3 ต่อโดยพี่หนิงกับคุณนุนะฮะ
จากรายการไหนครับเนี่ย
ตายนี่ตายแน่เพศ3
แนวเด็กนี่
บรรยากาศ
เซาเท่าไหร่ละเขา2 โลแล้วบอกว่า แต่มีนี้ขั้นมาสองแตงอีก4 เดือน เลยแล้ว เลยแล้วอีกประมาณนี้ ปนว่าฝนตกโอ้ ฝนตกเราก็ไม่หวั่นครับ
นี่ครับบรรยากาศ สวนสมเด็จย่า บรรยากาศดีมากครับ แนะนำนะครับใคร มีเวลาว่าง รอบละประมาณโล200 เมตรนะฮะ ก็ คนวิ่งเยอะครับอากาศดี ฝนตกก็วิ่งได้ครับ โอ้ตอนนี้เจอ ช่างภาพของเรานะครับ ติดตามได้นะครับเพจอะไรครับเพจอะไร
SJ Photo ครับ
SJ Photo นะครับผม วันนี้ใครวิ่ง เพจ6ก็จะได้รูปเยอะหน่อย อ๋อเจอเซเลบนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็ตามเป้านะครับ28 กิโลนะฮะเวลาก็กลางๆครับ2 ชั่วโมงครึ่งนิดๆนะครับบรรยากาศดีครับฝนไม่ตก สดชื่นหายใจได้ตลอดครับ มีหยุดกินน้ำบ้างนะครับ ก็ อยากให้มาครับก็ลองดูตอนนี้เพื่อนๆก็ทยอยเก็บระยะจบแล้วบ้างฮะ มี25 โลมี18 โล30ก็มีนะฮะ โอเคครับ ไปดูบรรยากาศกัน กี่โลครับวันนี้
21 โล
21 โลทำไมวิ่งเสร็จก่อนผมครับ ฮะ21 โลคุณต้องวิ่งช้ากว่าผมสิครับ ฮะนะครับคุณรีบเหรอครับ
ขี้ครับ
ปวดขี้ครับอ๋อ สุดยอดนะครับ พยายามเจ็บนะครับวันนี้ เจ็บขาพี่สตีฟก็เจ็บนะครับ โหลดยังไปลบ <laughs>
วิ่งอย่าง
จบที่กิโลครับวันนี้
15
15โอ้ขนาดเจ็บนะครับ15 โล
ขี่ 2 เทือ
เป็นผมเจ็บนี่ไม่มาเลย
ขี่2เทือบ่ได้นัดแบงไว้แล้วแบงธิดา
น้องบอลเท่าไหร่ครับบอลคาร์บอน
18พี่วันนี้
18 โลโหมาในทีมคุมโทนนะฮะขาว
เบา
นะฮะวิ่งเสร็จก็เข้าวัดต่อ นะฮะ
ๆจุกเดินจงกรมต่อ
จงกรมต่อไปโหกา
ขี่แม่
วันนี้ก็นี่ครับบรรยากาศ วันนี้อากาศดีมากครับฝนหยุด สมกับที่สวดมนต์เมื่อวานสวดมนต์บอกว่าตี 4หยุดทันทีหยุดจริงๆฮะ ถ้าไม่หยุดนะก็จะนอนต่อ เมื่อวาน standby รอเรียบร้อยวันนี้อายี่อีก30นะครับตอนนี้
ยี่กันไปบอกด้วยนะ30
พูดถึงว่า
30 3บอล มีสี่บอล 23
เท่าไหร่แล้วครับ20 22โอ้ยสบาย8โลไปเรื่อยๆเพจ6
เอาบ่ให้กินน้ำบ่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  รี
มีอะไรจะฝากถึง teammate กงไหมฮะ ได้ข่าวว่าข้อพลิกเหรอ ข้อพลิกครับเดินตกคันนา